สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ เนื้อสันครับ เนื้อสันนอกจากมันสิเฮ็ดลาบก้อยซอยจุแซ่บแล้ว มันยังสามารถเอาไปเฮ็ดอ่อม เฮ็ดย่างได้คือกันครับ นี่ครับ หม่องที่มันอ่อมมันย่างแซ่บก็คือนี่ครับ พวกเนื้อหยองๆ ติดข้างมันนี่ เนื้อพวกนี้มันสิมีบ่งามก็จริง หน้าตาบ่สวย บ่เพอร์เฟกต์ แต่ว่ามันสิมีทั้งเอ็น ทั้งเนื้อ ทั้งมัน ทั้งพังผืดอยู่นำกันเนาะครับเนาะ เฮาเลาะออกครับผม นี่ครับ ซอยออกเลย ซอยออกเลยครับ เนี่ย นี่แหละที่เด็ดครับ มันจุบ่ได้ มันลาบบ่แซ่บ แต่ว่ามันเอาไปลวกจิ้ม เอาไปเฮ็ดอ่อม เอาไปเฮ็ดผัดจังโก้หมู่เนี่ย ได้เบิดเลยครับ เนี่ย มันสิมีเอ็นๆ จังซี่ครับ มันจุบ่ได้ มันเหนียว แต่ว่าคันได้เอาไปอ่อมเนี่ย ว้าย ที่เด็ดเลย เฮ็ดแดดเดียว เฮ็ดย่างหมู่นี่ ได้เบิดเลยครับ นี่ครับ เนี่ย พังผืดครับ ติดมาอยู่นี่ นี่ที่เด็ดเลยครับ สังเกตเบิ่งเลยครับนี่ มันสิมีทั้งมัน ทั้งเนื้อ ทั้งเอ็นนำกัน เนื้อใสๆ งามๆ เลยครับ นี่เลย เดี๋ยวตอนนี้สิเอาไปเฮ็ดอ่อมนะครับเนาะ ใส่ผักชีลาวหอมๆ นี่ครับ ที่เด็ดเลย หั่นเข้าไปเลย เนี่ย เห็นไหมครับ มันสิมีหลายๆ อย่างนำกันครับ นี่ครับ สิเป็นแบบน่องๆ น่องลายเลยเหรอไป ก็คือมีทั้งเนื้อทั้งเอ็น อยู่ในตอนเดียวนี่ นี่ครับ เนี่ย มันสิเป็นลายๆ จังซี่ครับ มีเอ็นแทรกพร้อม เดี๋ยวสิอ่อมแบบสูตรของทางร้านสู่เบิ่งว่ามีหยังแหน่ เป็นที่เด็ด นี่ครับ เอาไปพักไว้ซะก่อนครับ แต่งของอย่างอื่นต่อกัน นี่ มันสิมีในส่วนของข่ามาเลยครับ หั่นเอาใหม่ ซอยเอาใหม่เบิดกูแนวครับ คือความสดใหม่ ออริจินอลนี่ครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ส่วนนี้มันเป็นกลิ่นหอมอโรมาในตัวเนาะ แล้วเราจะไปหั่นไว้ ปาดไว้ มันก็ได้แต่หน้าตามันซื่อ แต่กลิ่นของมันน่ะเหยไปเบิดแล้ว นี่ครับ ลงไปเลย ใบมะกรูดฉีก ลงไปเลย อันนี้เป็นข่าอ่อนนะครับเนาะ คนละข่ากับอันนี้นะครับ ข่าอ่อน มีตะไคร้ มีกระเทียม มีใบมะกรูด อันนี้เอาไปตำครับ คือกันนี่แหละ แต่มันมีแบบตอนกับมีแบบตำ นี่ครับ เป็นเครื่องแกง อันนี้เป็นพริกสดตำครับ ใส่ลงไปครับ มีหลายพริกเด้ แน่นอนนี่ อ่อมก็ได้ พริกโดดครับ ใส่ลงไปครับ เยอะๆ พริกป่นครับ ใส่มันเป็นสีเป็นสันครับ ลงไปครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไปมันสิลืม ใส่ข้าวคั่วให้มันเป็นอวดตัวหน่อยครับ ใส่ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับ หยอดลงไปพอเป็นรสชาติตื่มกัน หอมที่เฮาบ่ใส่ลาบอะนะครับ พวกนี้ มันหัวมันเอาเนาะ เพราะเฮาตัดออก เอาไว้ใส่ในพวกอ่อมพวกอูนี่แหละครับ พวกนี้ เมนูนี้นะครับ ใส่ไปด้วยกันเลย นี่ครับ
มะเขือเนาะ
นี่ ซุมนี้ซุมมันสุกยากครับ ใส่ไปก่อนครับ ผักที่มันให้รสให้กลิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผักอีเลิศนะครับ ใส่เข้าไปนำครับ นี่ครับ ยองๆ นี่ครับ ยังอโรมาออกดีครับ ยิ่งกินจะหอม เลย มะเขือใส่ไว้นำจักหน่วย เอาใส่ผงปรุงรสนำครับ ลงไป นี่เป็นน้ำซุปเนื้อนะครับเด้อ น้ำต้มเนื้อครับ ใส่ลงไปครับ อ่อมน้ำบ่ต้องหลายครับ ประมาณนี้ เป็นข้างเลย ปึ๊บ นะครับ รอมันเดือดซะก่อนครับ ให้มันสุกซะก่อน จึงมาใส่เนื้อครับ ผักชีลาวครับผม พวกนี้เขาเป็นผักสุกง่ายเนาะ เดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมกันกับเนื้อเลยครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักครับ ใส่กลิ่นหอม อโรมา อโรมา นะครับ เด็ดกันแบบสดๆ นี่เลย ใส่ให้ได้กลิ่นหอมกันแซ่บๆ กลิ่นอายบ้านนอกบ้านนาเรา อยู่นี่หมดแล้ว นี่นะครับ ฟดแล้ว ฟดรัวๆ เลย โอ้ หอมห่วยๆ ครับ แกงอ่อมของเรา ให้ผักอ่อนผักหยวบ จากนั้นเราก็เอาพวกเนื้อกับผักสุกง่ายใส่ตามลงไปครับ ฟืบ นี่เลย จังหวะนี้ใส่เลือดเข้าไปครับ ให้มันเป็นน้ำตกจักหน่อยครับ นัวๆ หวานๆ นะครับเนาะ ลงไปด้วยครับ จ้นๆ จ้นๆ นี่ครับ คนให้เนื้อสุกจัก 70 เปอร์เซ็นต์ ก็เอาขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ โอ้ หอมๆ เลยครับท่านผู้ชม ทีเด็ดเลยครับ เน้นๆ ครับ น้ำตก น้ำตก นี่แหละครับ ชมพู ชมพู ประมาณนี้ ได้การแล้วครับ ความร้อนมันก็สะสมอยู่ในน้ำนะครับ มันก็ไปสุกต่ออยู่ในถ้วยนะครับเด้อ บัดเสิร์ฟลูกค้า มาเลยครับ สดๆ ร้อนๆ ถ่ายตวดๆ ครับ เนื้อสีชมพู ชมพู ทีเด็ดครับ เมนูนี้ก็มีอยู่ทุกร้านทุกสาขาเลยครับเด้อ อุดร ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุบล สกล ชลบุรี พิษณุโลกครับผม มื้อนี้เฮาถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาเคหะร่มเกล้าลาดกระบังครับ ร้านอยู่ถนนเคหะร่มเกล้าครับ อยู่ติดกันกับปั๊มน้ำมัน ปตท. ครับ อยู่เยื้องๆ กันกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าครับผม ปักหมุดมาในแมปเลยครับ พิมพ์มาบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังครับ ร้านเปิดให้บริการทุกมื้อเลยครับเด้อ ตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 5 ทุ่ม ไม่มีวันหยุดเลยครับ เปิดทุกวันเลย ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมไว้นะครับ แซ่บๆ นะครับเนาะ อยากกินอาหารแซ่บๆ ทั้งที่ เรียนเชิญครับผม อ่อมเนื้อสด